ศาสดาอีซาจะกลับมายังโลก
Kur'an'da ve hadislerde
ข้อเท็จจริงที่สำคัญ ที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับศาสดาอี
Hazreti İsa ile ilgili özel yerlerden
ซาที่ถูกแจ้งไว้ในอัลกุรอานและหะดีษก็คือ
Hazreti İsa'nın ölmemiş olduğu ve
ท่านไม่ได้ตาย แต่จะกลับมายังโลกก่อนวันสิ้นโลก
döneceğidir.
มีหลักฐานอันชัดแจ้งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่กล่าวถึงเรื่องนี้ในอัลกุรอาน หลักฐานที่หนึ่ง และจะเป็นผู้ให้บรรดาที่ปฏิบัติตามเจ้าเหนือผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ จงรำลึกถึงขณะที่อัลลอฮ์ตรัสว่าโอ้อีซา ข้าจะเป็นผู้ที่รับเจ้าไปพร้อมด้วยชีวิตและร่างกายของเจ้าและจะเป็นผู้ยกเจ้าขึ้นไปอย่างข้าและจะเป็นผู้ทำให้เจ้าบริสุทธิ์พ้นจากบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและจะเป็นผู้ที่บรรดาที่ปฏิบัติตามเจ้า เหนือผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์และอย่างข้านั้นคือการกลับไปของพวกเจ้าแล้วข้าจะตัดสินระหว่างพวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้าขัดแย้งกัน พระเจ้าได้ระบุว่ากลุ่มของผู้ที่ปฏิบัติตามอีซาที่แท้จริงจะอยู่เหนือผู้ปฏิเสธศรัทธาจนกระทั่งถึงวันฟื้นคืนชีพ แต่จนกระทั่งวันนี้ก็ยังไม่เคยมีกลุ่มดังกล่าวเลย อีซาไม่ได้มีผู้ปฏิบัติตามมากมายนักในช่วงเวลาที่ท่านอยู่บนโลก และเมื่อท่านขึ้นไปสู่พระเจ้า ศาสนาที่ท่านได้นำมาก็เสื่อมโทรมลงไปอย่างรวดเร็ว ในปัจจุบันคริสตศาสนาได้เปลี่ยนแปลงไปจากศาสนาดั้งเดิมจนไม่มีอะไรเหมือนกับศาสนาที่อีซาได้สอนไว้อีกเลย ปัจจุบันนี้ชาวคริสต์มีความเชื่อที่ว่า ศาสดาอีซาคือบุตรของพระเจ้าและยังมีความเชื่อในไตรภาคีอันได้แก่พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ในกรณีนี้โองการที่ว่าและเราจะเป็นผู้ทำให้บรรดาที่ปฏิบัติตามเจ้าเหนือผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์จึงเป็นข้อความที่ชัดเจน บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามศาสดาอีซาอย่างแท้จริงจะปรากฏตัวขึ้นเมื่อเขากลับมายังโลกและจะเหนือกว่าผู้ปฏิเสธไปจนถึงวันสิ้นโลกพระเจ้าทรงรู้ดีที่สุด หลักฐานที่สอง และไม่มีชาวคัมภีร์คนใดนอกจากเขาจะต้องศรัทธาอย่างแน่นอนต่อท่านนบีอีซาก่อนที่เขาจะตาย และไม่มีชาวคัมภีร์คนใดนอกจากเขาจะต้องศรัทธาอย่างแน่นอนต่อท่านนบีอีซาก่อนที่เขาจะตายและวันกิยามะห์นั้นเขาจะเป็นพยานยืนยันแก่พวกเขาเหล่านั้น ประโยคที่ว่าและไม่มีชาวคัมภีร์คนใดนอกจากเขาจะต้องศรัทธาอย่างแน่นอนต่อท่านนบีอีซาก่อนที่เขาจะตาย มีความน่าสนใจมาก นักวิชาการอิสลามต่างเห็นพ้องกันว่าคำว่าเขาหมายถึงศาสดาอีซา เพราะว่าในโองการต่อมามันหมายถึงตัวเขา มีจุดที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งในคำว่าก่อนที่เขาจะตาย สิ่งที่ถูกกล่าวถึงตรงนี้ก็คือการตายของศาสดาอีซา แต่ศาสดาอีซาไม่ได้ตาย หากถูกยกขึ้นไปอย่างพระเจ้าต่างหาก กล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่าท่านจะตายได้ก็ต่อเมื่อท่านได้กลับมาใช้ชีวิตบนโลกนี้อีกครั้งนั่นเอง ดังนั้นโองการเหล่านี้จึงเท่ากับเป็นหลักฐานที่โต้แย้งไม่ได้เลยว่า ศาสดาอีซาจะกลับมายังโลกนี้อีกครั้ง แน่นอนว่าพระเจ้าทรงรู้ดีที่สุด ยังได้มีการแจ้งไว้ในหลายโองการอีกเช่นกันว่า ทุกศาสนาที่มาจากคำสอนของพระเจ้าจะเชื่อในศาสดาอีซา ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามในอนาคต เมื่อศาสดาอีซากลับมายังโลกอีกครั้ง ชนชาวคัมภีร์จะได้เห็นและรู้จักเขา จะเชื่อฟังเขา เช่นเดียวกับชาวมุสลิม และศาสดาอีซาจะเป็นพยานแก่พวกเขาในวันปรโลก แน่นอนว่าพระเจ้าทรงรู้ดียิ่ง หลักฐานที่สาม และแน่นอนแท้จริงเขาเป็นเครื่องหมายแห่งยามอวสาน และแน่นอนแท้จริงเขาเป็นเครื่องหมายแห่งยามอวสาน ดังนั้นเจ้าอย่าได้สงสัยในเรื่องนี้ แต่จงปฏิบัติตามฉัน นี่คือแนวทางอันเที่ยงธรรม เป็นที่ชัดเจนว่าคำว่าเขาในโองการนี้กล่าวถึงศาสดาอีซา เพราะว่าในโองการก่อนหน้านี้ได้กล่าวถึงอีซาเช่นกัน และใช้คำสรรพนามฮูเพื่อกล่าวถึงเขา เขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเป็นบ่าวคนหนึ่ง ซึ่งเราได้ให้ความโปรดปรานแก่เขา และเราได้ทำให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีแก่วงวานของอิสรออีล ที่จริงแล้วนักอธิบายอัลกุรอานเกือบทั้งหมด และนักวิชาการอิสลามจำนวนมากต่างเห็นพ้องกันว่า คำว่าเขาในโองการเหล่านี้หมายถึงศาสดาอีซา เราสามารถกล่าวได้ว่าโองการนี้เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนว่า ศาสดาอีซาจะกลับมายังโลกในช่วงเวลาสุดท้าย นั่นก็เพราะ ศาสดาอีซาเคยใช้ชีวิตบนโลกเมื่อประมาณหกศตวรรษก่อนที่อัลกุรอานจะถูกประทานลงมา ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่สามารถจะตีความเอาว่าการมาของท่านเมื่อครั้งแรกนั้นเป็นเครื่องหมายแห่งวันสิ้นโลก ความหมายของโองการนี้ก็คือ ศาสดาอีซาจะกลับมายังโลกในช่วงเวลาสุดท้ายหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ายุคสุดท้ายก่อนวันสิ้นโลก และมันจะเป็นเครื่องหมายของวันสิ้นโลก นักรายงานฮะดิษเช่นอบูฮุรอยเราะห์อิบนุอับบาส กอตาดะห์บาลิอิบนุดีนาร์อัดดะฮักอบูเรซินอบูอับดุลเราะห์มานฮุมัยและอิบนุมุอัยซินได้ระบุว่าการมาของศาสดาอีซาจะเป็นสัญญาณหนึ่งของวันสิ้นโลกอย่างแน่นอน ในการอธิบายของตอฮบารีได้อธิบายถึงโองการนี้ว่าการปรากฏกายของศาสดาอีซาเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าเวลาแห่งวันสิ้นโลกกำลังจะมา นั่นก็เพราะว่าการปรากฏกายของท่านเป็นหนึ่งในสัญญาณทั้งหลายของวันสิ้นโลกการกลับมายังโลกของท่านเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจุดจบของโลกได้มาถึงแล้ว และเป็นการเริ่มต้นของวันปรโลก แน่นอนว่าพระเจ้าทรงรู้ดีที่สุด หลักฐานที่สี่ พระองค์จะสอนท่านให้รู้คัมภีร์และความมุ่งหมายแห่งบัญญัติศาสนาและคัมภีร์เตารอตและคัมภีร์อินญีล จงรำลึกขณะที่อัลลอฮ์ตรัสแก่อีซาบุตรของมัรยัมว่า จงรำลึกถึงความโปรดปรานของข้าที่มีต่อเจ้าและมารดาของเจ้า ขณะที่ข้าได้สนับสนุนเจ้าด้วยวิญญาณอันบริสุทธิ์โดยที่เจ้าพูดกับผู้คนขณะนอนแบเบาะอยู่ และขณะที่อยู่ในวัยกลางคนและขณะที่ข้าได้สอนเจ้าซึ่งคัมภีร์และความมุ่งหมายแห่งบัญญัติศาสนาและคัมภีร์เตารอตและคัมภีร์อินญีล โองการนี้แสดงว่าพระเจ้าจะสอนให้อีซารู้คัมภีร์คัมภีร์เตารอตและคัมภีร์อินญีล เห็นได้ชัดว่า คำถามเกี่ยวกับคัมภีร์เล่มนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อเราได้ตรวจสอบโองการอื่นๆในอัลกุรอานแล้วเราจะเห็นได้ว่าคำว่าคัมภีร์ในที่นี้หมายถึงคัมภีร์อัลกุรอาน ในกรณีนี้อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ฉบับที่สามที่อีซาจะได้เรียนรู้แต่ว่าสิ่งนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเขาได้กลับมายังโลกนี้อีกครั้งเท่านั้น เพราะว่าท่านได้เคยใช้ชีวิตบนโลกนี้เมื่อหกร้อยปีก่อนที่อัลกุรอานจะถูกประทานมา มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะได้เรียนรู้อัลกุรอานในช่วงเวลานั้น ยังได้ถูกกล่าวไว้ในฮะดีษของท่านศาสดาของเราด้วยว่า เมื่อศาสดาอีซากลับมาท่านจะไม่ใช้คัมภีร์ไบเบิลในการปกครองแต่จะใช้คัมภีร์อัลกุรอาน เขาจะนำพวกท่านโดยใช้คัมภีร์จากพระผู้อภิบาลของพวกท่านและสุนนะห์จากศาสดาของพวกท่าน สรุปได้สั้นๆว่าศาสดาอีซาจะกลับมายังโลกนี้อีกครั้งและจะได้เรียนคัมภีร์อัลกุรอานในเวลานั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระเจ้าทรงรู้ความจริง หลักฐานที่ห้า อุปมาของอีซาณอัลลอฮ์นั้นดังอุปมาของอาดัม แท้จริงอุปมาของอีซาณอัลลอฮ์นั้นดังอุปมาของอาดัม เป็นไปได้อีกเช่นกันว่าโองการนี้ก็หมายถึงการกลับมาอีกครั้งของศาสดาอีซา นักวิชาการมุสลิมผู้ที่อธิบายอัลกุรอานต่างชี้ให้เห็นว่า โองการนี้อธิบายถึงข้อเท็จจริงที่ศาสดาทั้งสองไม่มีบิดา ซึ่งพระเจ้าได้สร้างท่านทั้งสองมาด้วยคำบัญชาว่าจงเป็น อย่างไรก็ตามโองการนี้ก็ยังสามารถมีความหมายได้อีกอย่างหนึ่งว่าอาดัมเคยถูกส่งมายังโลกจากพระเจ้าได้อีซาก็จะถูกส่งมายังโลกจากพระเจ้าในระหว่างยุคสุดท้ายได้เช่นกัน หลักฐานที่หก วันที่ฉันถูกคลอดและวันที่ฉันตายและวันที่ฉันถูกให้ฟื้นขึ้นมาให้มีชีวิตใหม่ อีซากล่าวว่าขอความสันติจงมีแด่ฉันวันที่ฉันถูกคลอดและวันที่ฉันสิ้นชีวิตและวันที่ฉันถูกให้ฟื้นขึ้นให้มีชีวิตใหม่ โองการนี้พูดถึงวันที่ท่านจะสิ้นชีวิต การสิ้นชีวิตครั้งที่สองนี้จะสามารถเป็นไปได้ก็ภายหลังจากที่ท่านได้กลับมาใช้ชีวิตบนโลกนี้ในยุคสุดท้ายเท่านั้น แน่นอนว่าพระเจ้าทรงรู้สิ่งที่แท้จริง หลักฐานที่เจ็ด เจ้าพูดกับผู้คนขณะนอนแบบเบาะอยู่และขณะที่อยู่ในวัยกลางคน จงรำลึกขณะที่อัลลอฮ์ตรัสแก่อีซาบุตรของมัรยัมว่าจงรำลึกถึงความโปรดปรานของข้าที่มีต่อเจ้าและมารดาของเจ้า ขณะที่ข้าได้สนับสนุนเจ้าด้วยวิญญาณอันบริสุทธิ์โดยที่เจ้าพูดกับผู้คนขณะนอนแบเบาะอยู่และขณะที่อยู่ในวัยกลางคน และเขาจะพูดกับผู้คนในขณะที่เขานอนแบเบาะอยู่และในวัยกลางคนและจะอยู่ในหมู่คนดี กรันซึ่งถูกใช้ในสองโองการนี้เท่านั้นเพื่อใช้ในการกล่าวถึงอีซาและกล่าวถึงวัยผู้ใหญ่ของอีซา มีความหมายว่าคนที่มีอายุระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ปีคนที่ไม่ใช่เด็กอีกต่อไป คนที่มีอายุถึงวัยฉกรรจ์แล้ว นักวิชาการมุสลิมเห็นพ้องกันว่าคำนี้หมายถึงวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไป พวกเขามีทัศนะจากหะดีษว่าอีซาถูกยกขึ้นสู่พระเจ้าในช่วงวัย สามสิบ ต้นๆ เพราะฉะนั้นศาสดาอีซายังมีอายุไม่ถึงวัยกาลันในช่วงที่ท่านใช้ชีวิตอยู่เป็นครั้งแรก นี่อาจจะแสดงให้เห็นว่าท่านจะกลับมาใช้ชีวิตบนโลกนี้อีกเป็นครั้งที่สอง ในตำราอธิบายของตอบารีอิมมานอัตตอบารีได้ให้คำอธิบายโองการเหล่านั้นไว้ดังนี้ โองการเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการที่ท่านจะได้ใช้ชีวิตตลอดอายุขัยของท่านและพูดกับผู้คนในวัยฉกรรจ์นั้น อีซาจะต้องกลับลงมาจากเบื้องบนนั่นก็เพราะว่าท่านถูกยกขึ้นสู่เบื้องบนเมื่อตอนที่ท่านยังหนุ่มอยู่ อีซาจะเป็นที่รู้จักได้โดยข้อเท็จจริงที่ว่าเขาจะไม่มีญาติพี่น้องเลยและจะไม่มีใครรู้จักเขาสักคนในซูเราะห์ที่สามโองการที่สี่สิบห้าพระเจ้าได้บอกเราว่าศาสดาอีซาเป็นผู้มีเกียรติในโลกนี้และปรโลกและจะอยู่ในหมู่ผู้ใกล้ชิดดังนั้นเช่นเดียวกับศาสดาทั้งหลายอีซาจะเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปด้วยเกียรติและคุณความดีของท่านซึ่งจะเห็นได้ในบรรดาผู้ที่ถูกเลือกโดยพระเจ้าเท่านั้นผู้ที่ได้เห็นท่านจะรู้จักท่านในทันทีและจะมีความสงสัยในเรื่องนี้อยู่ในใจนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้จะยังมีข้อเท็จจริงอื่นๆอีกที่จะเปิดเผยคุณลักษณะของท่านไม่ต้องสงสัยเลยว่าหนึ่งในนั้นคือข้อเท็จจริงที่ว่าท่านจะไม่มีญาติพี่น้องครอบครัวหรือคนรู้จักคุ้นเคยบนโลกนี้เลยจะไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ออกพูดว่าผมรู้จักเขามานานแล้วผมเคยเห็นเขาเมื่อนั้นเมื่อนี้แล้วคนเหล่านี้ก็เป็นครอบครัวและก็ญาติพี่น้องของเขานั่นก็เพราะว่าคนที่เคยรู้จักท่านนั้นได้มีชีวิตอยู่และสิ้นชีวิตไปแล้วเมื่อ สองพัน ปีก่อนไม่ต้องสงสัยเลยว่าบรรทัดฐานนี้จะทำให้ข้ออ้างไร้เหตุผลที่อ้างถึงพระเมสไซยาผู้จะมาปรากฏตัวในเวลานั้นเวลานี้เป็นโมฆะไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องไร้เหตุผลที่สุดที่ใครสักคนจะใช้ชีวิตเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาท่ามกลางผู้คนและเป็นที่รู้จักของคนนับไม่ถ้วนมาตั้งแต่นั้นและบอกว่าเขาคือศาสดาอีซาในทางกลับกันเมื่อศาสดาอีซากลับมายังโลกมันจะไม่มีข้อสงสัยในลักษณะของท่านเลยจะไม่มีใครหาเหตุผลมากล่าวได้เลยว่าคนผู้นี้ไม่มีทางเป็นศาสดาอีซาเพราะว่าศาสดาอีซาจะกลับมาในรูปแบบเดียวกับเมื่อตอนที่ท่านถูกยกขึ้นไปสู่พระเจ้าจะสวมเสื้อผ้าชุดเดิมและจะมีลักษณะโดดเด่นซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดสามารถลอกเลียนแบบได้อีซาจะกลับมา